นี่ผมถ่ายให้ดูบรรยากาศที่ผมรอรถกลับนะครับ สถานที่ที่นี้คือที่เป็นศูนย์ใช้เป็นศูนย์ ตรวจนะครับ ตรวจสารคัดหลั่งนะครับ ในสิงคโปร์นะครับ ศูนย์ swab test นะครับ ผมก็ต้องเดินทางมาทุก 14 วันนะครับ ส่วน สลับนะครับ แต่ละอาทิตย์ก็ อาทิตย์หนึ่งก็ตรวจเองด้วยตนเองอยู่ที่ทำงานนะครับผม แล้วก็ อีก 7 วันก็มาตรวจที่นี่นะครับ แล้ว 7 วันถัดไปก็ตรวจที่ทำงานครับผม ให้ดูบรรยากาศการเดินทางเลยนะครับ ผมเริ่มออกเดินทางหลังจากรับประทานอาหารกลางวันนะครับ หลังจากบ่ายโมงนะครับ บ่ายโมงเศษๆนิดๆนะครับผม จะเดินทางไปที่ศูนย์นะครับ ศูนย์ที่รัฐบาลสิงคโปร์จัดไว้ให้นะครับ เขาจะมีข้อความมาบอกทางโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ ว่า กำหนดของเราถึงวันไหนนะครับ วันไหนเวลากำหนดเวลานะครับ ต้องไปก่อนเวลาสัก ครึ่งชั่วโมงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถึงเวลาตรวจก็ต้องไปกันทุกคนนะครับผม ก็เขาส่งข้อความมาบอกมาแจ้งวันเวลาแล้วนะครับผม เพราะว่ารัฐบาลสิงคโปร์ยังควบคุมเข้มนะครับผมทุกคนต้องได้รับการตรวจทุกสัปดาห์นะครับผม แต่ว่าที่มาที่ศูนย์นี้ก็ 14 วันนะครับ มาทีหนึ่งนะครับ ส่วน 7 วันถัดไปนะครับ มาตรวจที่นี่แล้ว 7 วันถัดไปก็ตรวจด้วยตนเองอยู่ที่ที่พักนะครับ เพราะว่าพวกผมมาตรวจที่นี่แล้วเจ้าหน้าที่นะครับสาธารณสุขของสิงคโปร์ก็จะแจกชุดตรวจให้ด้วยนะครับ บางครั้งก็จะแจกเผื่อไว้ให้ 2-3 ชุดนะครับ ประมาณนี้นะครับ เอาติดกลับมา เวลามาถึงที่ทำงานอาทิตย์ต่อไปนะครับ สมมุติว่าผมมาวันนี้ วันพฤหัสนี่ครับผมวันพฤหัสนี้แล้วก็พฤหัสหน้าผมต้องตรวจด้วยตนเอง แล้วก็ส่งรายงานทางแอปพลิเคชันนะครับ ส่งเข้าแอปพลิเคชัน MOM Care ของสิงคโปร์นะครับผมรายงานผลการตรวจของเรานะครับผมว่าผลเป็น positive negative ยังไงนะครับ เป็นผลลบผลบวกยังไงนะครับผม แล้วอาทิตย์ถัดมาก็ต้องมาตรวจที่นี่อีกนะครับผมก็สลับอย่างนี้ครับผม แสดงว่าต้องออกมาตรวจที่ศูนย์ทุก 14 วันนะครับ แต่เราก็ต้อง ในระยะ 7 วันเราก็ต้องตรวจด้วยตนเองนะครับ บรรยากาศเดินทางก็จะประมาณนี้นะครับ เขตนอกเมืองนะครับ สิงคโปร์นี่เป็นเขตแถวจูลงนะครับผม ที่ศูนย์ตรวจอยู่เป็นเขตของ <coughs> เป็นเขตของ จรัญปปันนะครับเป็นเขตของจรัญปปันนะครับผม ก็การเดินทางก็รถไม่ติดเท่าไหร่นะครับไม่นานนะครับผมไม่ การเดินทางไม่ถึง20 นาทีนะครับถึง10 กว่านาทีประมาณนี้นะครับนี่ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับหนทางก็สะดวกนะครับเขตนอกเมืองไม่ค่อยมีรถนะครับไม่รถไม่ติดนะครับ เป็นเขตนอกเมืองนะครับชานเมืองนะครับทางที่จะออกไป จูรงปอตนะครับทางไปท่าเรือจูรงนะครับผม ทางไปท่าเรือจูรงทางออกไปชิปยาร์ดนะครับจะมาจากทางนี้นะครับผม ก็เราก็ปฏิบัติตามนะครับตามกฎระเบียบข้อบังคับนะครับผม เราอยู่ภายใต้กฎหมายของเขาก็ต้อง มีมาตรการยังไงแล้วก็ ปฏิบัติตามนะครับตามนั้นนะครับ ก็ไม่ ลำบากเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าระบบเขารวดเร็วนะครับผมถึงว่า คนงานจะมาคนงานแรงงานต่างชาติจะมากันเยอะๆนะครับ400-500แต่ละทีนะครับเข้าคิวแต่ว่าระบบตรงที่ศูนย์จะเร็วมากนะครับผม ว่าการคัดกรองนะครับการเข้าไปต้องใช้ โทเค็นนะครับสแกนนะครับอุปกรณ์ติดตามตัวของแต่ละคนแล้วก็เขาก็ใช้ สแกนบัตร work number อะไรของเราแค่ซักถามให้แน่ใจว่าถูกคนถูก number นะครับถูก PIN number ของเราถามชื่อถามอะไรเราก็ทำตามขั้นตอนนะครับก็ ไม่มีอะไรมากมายนะครับผม ครับหลังจากที่ รีวิวที่เดินทางวันนี้แล้วนะครับผมมีข่าวนะครับอัปเดตข่าวสถานการณ์ต่อนะครับ ช่วงท้ายคลิปนะครับมีอัปเดตสถานการณ์ต่อว่าเป็นยังไงบ้างนะครับสิงคโปร์ได้ส่งมอบวัคซีนให้เมืองไทยเราด้วยนะครับผมแล้วก็รายงานการ สถานการณ์นะครับการติดเชื้อรายวันนะครับ สถานการณ์ทุกวันนี้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับในส่วนของสิงคโปร์แล้วก็ในเมืองไทยของเรานะครับผม ก็สถานการณ์สิงคโปร์นะครับยอดผู้ติดเชื้อก็กลับมาพุ่งขึ้นสูงนะครับหลักพันแล้วนะครับ ช่วงหลังก็แค่หลัก สิบนะครับหลักร้อยนะครับหลักพันขึ้นมาแล้วตอนนี้ครับผม ก็ มันยังอยู่กับเราอีกนานนะครับ <laughs> คงไม่หมดไปง่ายๆนะครับผมก็ใช้ชีวิต เรียนรู้สู้กับมันอยู่ไปอย่างนี้แล้วครับผมทำไงได้นะครับผม โอเคถึงแล้วนะครับ นี่ให้ดูตอน มานั่งรอรถแล้วนะครับตอนนี้ออกมารอรถแล้วนะครับอันนี้เพราะว่าตอนที่เข้าไปในนั้นเขาห้ามถ่ายนะครับในสถานที่ตรงนั้นนะครับเป็นสถานที่ต้องห้ามถ่ายรูปถ่ายวิดีโออะไรทุกอย่างนะครับผมถ่ายตอนออกมารอรถนะครับอันนี้นะครับแล้วหลังจากนี้เราไปสู่ภาคอัปเดตข่าวสถานการณ์กันต่อเลยนะครับผม ว่า สวัสดีครับผม ไม่ได้เจอกันในภาคข่าวนะครับ ใน ภาค อัปเดตรายงานสถานการณ์ข่าวกันนะครับ ไม่ได้อัปเดตกันมาก็นานพอสมควรนะครับ 2-3 อาทิตย์เลยนะครับผม ช่วงนี้ห่างหายกับข่าวคราวนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาติดตามข่าวกันต่อนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ รู้ข่าวคราวรู้ไว้ใช่ว่านะครับผมว่าสถานการณ์ทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับผมในส่วนสิงคโปร์แล้วก็ในเมืองไทยของเราด้วยนะครับผม ผมก็ที่ไม่ได้ทำข่าวก็เพราะมันไม่ค่อยสะดวกนะครับผมที่นี่ก็กลัวเขามาไล่อยู่นะครับ อยู่นี่ขึ้นไปห้องก็ไม่สะดวกนะครับ คนอยู่ด้วยกันหลายคนเลิกงานมาก็ดึกนะครับผมอัปเดตไม่ทันเวลานะครับ กว่าจะทำคลิปกว่าจะอัปโหลดได้ก็ต้องรอระบบตรวจสอบช้าสักหน่อยนะครับ ก็วันนี้เรามาเริ่มที่ข่าวที่ว่ามี เมื่อ 2-3 วันนะครับที่ผ่านมานะครับ แต่คิดว่ายังไม่ช้าเกินไปนะครับ ที่ มีข่าวว่าสิงคโปร์ส่งมอบแอสตราเซเนกานะครับ 1.2 แสนโดสให้ไทยนะครับ ผ่านความร่วมมือแลกเปลี่ยนวัคซีน สองประเทศนะครับ 25 กันยายนนี้นะครับ นี่ข่าวแจ้งตั้งแต่วันที่ 22 นะครับ ว่าธานีแสงรัตน์นะครับอธิบดีกรม สารนิเทศนะครับโฆษกกระทรวงการต่างประเทศเปิดเผยว่าการแลกเปลี่ยนวัคซีนนะครับระหว่างประเทศและ สิงคโปร์ได้ผ่านความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีนะครับครม.แล้วครับ และวัคซีนจำนวน 122,400 โดสนะครับ จะมาถึงไทยในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับผม นายธานีกล่าวอยู่ว่าเมื่อวันที่ 21 กันยายนนะครับครม.ได้มีมติเห็นชอบเรื่องการรับมอบวัคซีน แอสตราเซเนกานะครับผม แอสตราเซเนกาจำนวน 122,400 โดสนะครับจากรัฐบาลสิงคโปร์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ ความร่วมมือระหว่างประเทศนะครับกับสิงคโปร์ในการแลกเปลี่ยนวัคซีนระหว่างกันนะครับ เพื่อสนับสนุนการรับมือกับสถานการณ์โควิดของทั้งสองประเทศนะครับบนหลักการว่าไทยจะส่งมอบวัคซีนคืนแก่สิงคโปร์ในภายหลังนะครับ นี่เป็นการยืมนะครับผมช่วงก่อนหน้านี้ข่าวก่อนหน้านี้ก็สิงคโปร์ก็ให้บรูไนหรือให้ออสเตรเลียยืมอยู่นะครับแต่ว่าให้ยืมเป็นยี่ห้อไฟเซอร์นะครับประมาณนั้นแต่ของไทยเป็นแอสตราเซเนกานะครับผม ในโอกาสเดียวกันนี้นะครับสิงคโปร์ยังได้มอบชุดตรวจนะครับ แอนติเจนนะครับ antigen test kit นะครับจำนวน 200,000 ชุดนะครับและการเก็บตัวอย่าง เยื่อบุโพรงจมูกอีกนะครับผม สำหรับอุปกรณ์การตรวจนะครับผมจำนวน 500,000 ชุดแก่ไทยนะครับโดยในชั้นนี้นะครับวัคซีนและเวชภัณฑ์ ทางการแพทย์ดังกล่าวมีกำหนดขนส่งถึงไทยในวันเสาร์ที่ 25 กันยายนนี้นะครับโดยจะมีการส่งมอบแก่ฝ่ายไทยที่สนามบินสุวรรณภูมิครับผม สำหรับการเจรจาแลกเปลี่ยนวัคซีนกับสิงคโปร์นะครับเป็นอีกบทบาทเชิงรุกของกระทรวงการต่างประเทศในการแสวงหาวัคซีนจากแหล่งต่างๆทั่วโลกเพื่อรับมือกับสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิดในประเทศไทยนะครับโดยก่อนหน้านี้นะครับกระทรวงการต่างประเทศนะครับ ได้บรรลุข้อตกลงแลกเปลี่ยนวัคซีนในลักษณะดังกล่าวกับ ภูฏานนะครับ ได้รับวัคซีนแอสตราเซเนกาจำนวน 150,000 โดสเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับนายธานีกล่าวนะครับผม ครับสำหรับเรื่องวัคซีนนะครับ เราจะมาดูสถานการณ์ในสิงคโปร์นะครับ วันสองวันมานี้ยอดผู้ติดเชื้อเยอะมากนะครับผมจะข้ามมาถึงวันที่ 23 นะครับจากวันที่ 22 ก็พันกว่านะครับผู้ติดเชื้อนะครับระลอกใหม่นะครับ รายงานสถานการณ์โควิด -19 ในสิงคโปร์นะครับของกระทรวงสาธารณสุขสิงคโปร์นะครับเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวันที่ 23 นะครับข้อมูลวันที่ 23 นะครับ สำหรับข้อมูลวันที่ 23 กันยายน 2564 มีผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 รายใหม่นะครับในชุมชน 1,218 รายนะครับ ในหอพักคนงานนะครับหอพักแรงงานต่างชาตินะครับ273 รายครับ เคสนำเข้าจากต่างประเทศ 13 รายนะครับรวมทั้งหมดก็ 1,504 รายนะครับคลัสเตอร์ใหม่ที่ศูนย์ดูแลเด็กนะครับ สำหรับคลัสเตอร์ใหม่ที่ศูนย์ดูแลเด็กนะครับก็มีผู้ติดเชื้อนะครับ3รายนะครับยอดสะสม12รายจำนวนนี้มีเด็ก8รายด้วยนะครับหอพักแรงงานต่างชาตินะครับบูกิตปาโต้โรดนะครับ มีผู้ติดเชื้อรายใหม่6รายนะครับ แล้วก็ยอดสะสม23รายนะครับหอพักแรงงานต่างชาติแตมปินิสโดมทรีก็มีผู้ติดเชื้ออีก7รายนะครับยอดสะสม26รายนะครับผมมีผู้เสียชีวิตจากไวรัสโควิด -19 เพิ่มอีก2รายนะครับยอดสะสมตอนนี้สิงคโปร์ตั้งแต่มีการระบาดนะครับยอดผู้เสียชีวิต70รายแล้วนะครับผม สำหรับข้อมูลวันที่23กันยายน2564นะครับมีผู้ติดเชื้อไวรัสรักษาอยู่ในโรงพยาบาลตอนนี้นะครับ 1,120 รายนะครับในจำนวนนี้ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่163รายนะครับมีผู้ป่วยอยู่ในห้อง ICU 23 รายนะครับผู้ป่วยอาการหนักเป็นผู้ที่มีอายุ60ปีขึ้นไปนะครับจำนวน155รายนะครับ ผู้ป่วยอาการส่วนใหญ่ไม่ได้ฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิดนะครับผมนอกจากนี้ในข้อมูลรายงานว่าในช่วง28วันที่ผ่านมานะครับ มีผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 รายใหม่ 97.9% ของการติดเชื้อแบบไม่แสดงอาการนะครับหรือมีอาการน้อยมากนะครับทั้งนี้เพราะวัคซีนที่ช่วยให้อาการจากการติดเชื้อมีความรุนแรงน้อยลงนะครับผม จากจำนวนประชากรที่ฉีดวัคซีนทั้งหมดนะครับในสิงคโปร์ก็ 84% แล้วนะครับ ที่ฉีดครบ เข็ม 2 แล้วนะครับก็ 82% นะครับที่เข็มแรกก็ 84% นะครับ เราจะไปดูสถานการณ์ที่เมืองไทยกันต่อนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผม สำหรับรายงานนะครับ สถานการณ์โควิด -19 ในประเทศไทยนะครับประจำวันที่ 24 นะครับ 24 กันยายน 2564 นะครับบวก 12,697 รายนะครับ จากจำนวน 12,697 รายนี้นะครับเป็นผู้ป่วยรายใหม่นะครับจากระบบเฝ้าระวังและระบบบริการนะครับ 11,313 รายนะครับค้นหาผู้ป่วยเชิงรุกในชุมชน 1,203 รายนะครับจากเรือนจำนะครับผู้ต้องขังในเรือนจำก็ผู้ต้องขังนะครับตอนนี้ก็170 รายนะครับติดเชื้อรายใหม่สำหรับวันนี้นะครับผู้เดินทางจากต่างประเทศ 11 รายนะครับที่เข้าสถานที่กักกันที่รัฐจัดให้นะครับผม ครับและยอดผู้ป่วยยืนยันติดเชื้อสะสมตั้งแต่ปี 63 นะครับถึงตอนนี้นะครับอยู่ที่ 1,500,000 นะครับ 1,537,310 รายนะครับข้อมูลตั้งแต่ ปีที่แล้วนะครับรวมยอดทั้งหมดนะครับ1,500,000 นะครับ 1,537,310 รายนะครับในเมืองไทยของเรานะครับสำหรับวันนี้หายป่วยก็ รักษาหายได้ก็ 13,540 รายนะครับ และผู้ป่วยรักษาอยู่ตอนนี้นะครับที่ยังรักษาอยู่ตอนนี้ก็ 127,392 รายนะครับผม สำหรับหายป่วยสะสมตั้งแต่ปี 63 ถึงตอนนี้นะครับที่รักษาหายไปแล้วก็1,300,000 นะครับ 1,393,902 รายนะครับผม สำหรับยอดผู้เสียชีวิตในวันนี้นะครับในวันที่ 24 นะครับยอดผู้เสียชีวิต 132 รายนะครับผม และเสียชีวิตสะสมตั้งแต่ปี 63 ถึงตอนนี้นะครับผมเป็นจำนวน 16,000 กับ 16 รายนะครับ 16,000 กับ 16 รายนะครับยอดผู้เสียชีวิตทั้งหมดในเมืองไทยนะครับผม ครับก็ สำหรับ คลิปนี้ก็คงพอไว้เท่านี้ก่อนนะครับที่จริงผมก็มีข่าวเยอะแยะมากมายนะครับที่จะนำเสนอท่านแต่รอมีโอกาสในคลิปต่อๆไปนะครับถ้ามีโอกาสมีเวลาพอทำคลิปได้ผมก็จะอัปเดตรายงานสถานการณ์กันต่อนะครับมี FC หลายๆท่าน เคยถามผมมาใน เกี่ยวกับเรื่องการทำงานในสิงคโปร์นะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างนะครับแบบว่า มาทำงานสิงคโปร์นะครับระบบงานก่อสร้างนะครับผมและการ ที่พักอาศัยนะครับ ค่า อยู่ค่ากินนะครับค่าที่พักอาศัยใครเป็นคนจัดให้เราเสียเองหรือเปล่าหรือว่าอะไรประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องเสียภาษีอะไรประมาณนี้นะครับก็มีคนถามเข้ามาอยู่นะครับแต่ผมยังไม่มีโอกาสที่จะได้ทำคลิปตอบนะครับผมครับผมแล้วมีโอกาสต่อๆไปแล้วผมจะได้นำเสนอนะครับผมว่าใคร อยาก รู้อยากทราบเรื่องอะไรที่ผมพอมีความรู้อยู่บ้างนะครับพอตอบได้ผมก็จะนำมา ทำคลิปนำเสนอต่อๆไปนะครับในคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะครับผม ครับ มีความคิดเห็นอย่างไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้ตอบหรือตอบช้าหรือไม่ได้ตอบแต่ผมก็อ่านทุกคอมเมนต์นะครับผมจะนำไปพิจารณาแก้ไขนะครับปรับปรุงนะครับผมหวังว่าคงจะมีประโยชน์ต่อท่านบ้างนะครับผมไม่มากก็น้อยนะครับผมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่แวะเข้ามารับชมให้กำลังใจนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม